สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้นิดสิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนะจ้าเนาะเป็นน้ำยาป่าที่นิดมักเฮ็ดกินดูที่สุดจ้าเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นปลากระป๋องง่ายๆให้พี่น้องเบิ่งจ้าแต่ว่าอันดับแรกนี่สิพาเบิ่งของไทยกันจ้าพอดีว่านั่นพ่อใหญ่เพิ่นไปเมืองโลซานเนาะจ้าเพิ่นก็เลยแวะซื้อของไทยมาให้นิดนำเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าได้หยังมาแน่เนาะจ้าพี่น้องนี่ทุเรียนจ้าพี่น้อง2แพ็ค ทุเรียนแล้วก็นั่นอันนั้นผักคะ อันนี้ ผักขากับ2แพ็คจ้าพี่น้องคิดเบิ่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นขับมาในรถเพิ่นเมารถจ้าพี่น้อง ทุเรียนกับผักขาผสมกันเนาะจ้าเนาะปกติแล้วนี่ก็สั่งของไทยมากินตลอดนะจ้าพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ โคโรนาจากไวรัสโคโรนาระบาดเนาะจ้าเนาะเฮ็ดให้การขนส่งก็ล่าช้าไปแน่แล้วก็บางครั้งของส่ง บ่ทันเวลาเนาะจ้าเนาะของไทยของสดก็เลยเสียนี่ก็เลยบ่ได้ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้สั่งเนาะจ้าเนาะก็พอดีว่าพ่อใหญ่มีธุระไปทางนั้นเพิ่นก็เลยซื้อมาให้จ้ะพี่น้องมาเบิ่งว่านิดได้หยังมาแน่มื้อนี้ ต้นหอม2แพ็คคือกันจ้ะนี่ หยังก็ผักเกษตรน้ำจ้ะพี่น้อง แล้วก็บักถั่ว อันนี้ข้าวตองจ้ะ2แพ็คนี่มักกินอันนี้ ตะไคร้ก็2เพิ่นไปซื้อจากร้านเวียดนามนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากสิเป็นของไทยซะมากกว่าแล้วก็อีกอย่างนึงถ้าของก็น่ารักจ้ะพี่น้องนี่ หอมเปรย์นะจ๊ะเนาะบักฮุ่งหน่วยนึง ผักขะแยง ไว้ค่ะใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง แล้วก็บักง้อ <laughs> ดีใจ <laughs> อันนั้นอิหยังก็ บักแข้งจ้ะบักเขือพวงบ้านเฮาเนาะพริกสด แล้วก็ขิงกระซ้าย2แพ็คคือกันจ้ะ ผักกระเศษนี่กระถินบ้านเฮาจ้ะแล้วก็บักกอกเนาะกอกตำบักหุ่ง บักเขือ แล้วก็ เส้นใหญ่2แพ็คจ้ะนี่เอาไว้ผัดซีอิ๊ว แล้วก็ข่าจ้าพี่น้องข่าไว้ผัดตำต้มยำนะจ้ะเนาะต้มข่าไก่แล้วก็ที่ขาดบ่ได้พี่น้อง ตีนไก่จ้ะ ตีนไก่แล้วก็มีนั่นเส้นข้าวปุ้นแห้งนะจ้ะแบบที่เขาอบแห้งมาแล้วนะจ้ะเนาะซื้อมากล่องนึงนะจ๊ะเพราะว่านิดอยู่ไกลนิดอยู่เขตว่าเลมันอยู่ไกลหลานไทยนะจ๊ะเนาะนี่ก็เลยสั่งแบบกล่องใหญ่มาเลยจังบ่ได้ไปดูจ้ะพี่น้องดีใจทุเรียนจะได้กินทุเรียนละจ้า ทั้งเบิดนี่ก็ประมาณนะค่ะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทจ้ะก็ถามว่าแพงบ่ก็บ่ได้แพงหรอกจ้ะเพราะว่าต้องเสียภาษีค่าขนส่งทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะก็ราคาปกติแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าว่านี่สิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแบบใดนะจ๊ะเนาะ ของปั่นเฮ็ดหยังลูก
อืม กินมันเป็นอิหยัง
กินเงาะครับ
เงาะ
<laughs> มาอยู่โดนหลายก็ลืมแล้วจ้ะพี่น้องลืมซื้อ บางคำบางอย่างก็ลืม เอากินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งหน่อยเด้อ โอ้หยุดกินบ่ได้แม่นบ่ลูก
ครับ นี่
ให้อยู่ถ้าแซ่บค่ะ
<laughs>
<laughs> ถูกใจบ่
หวาน
อย่างหวานเลยเนาะได้กินนั่นน่ะเงาะ ผู้ใดซื้อมาให้
ก็ป่า
ป้าป่าซื้อมาให้ แล้วมาหมองสิให้ข้าวปุ้นให้กินนี่มึงผักเขาเตรียมไว้นี่
กลับไปทิม บ๊ายบาย
<laughs> ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเด้อจ้านี่ใส่อันนั้นน้ำปลาร้าเนาะจ้าเนาะแล้วก็นั่นเกลือหน่อยนึงจ้าแล้วก็ผงชูรสหน่อยนึง บ่มีเนื้อปลานะจ้าเพราะว่าสิเฮ็ดเป็นอันนั้นเนื้อปลากระป๋องนะจ้าเนาะ สิเอาแตาเครื่องปรุงนี่ลงใส่เครื่องเทศนี่เนาะจ้าเนาะลงใส่ต้มให้สุกแล้วก็ เอาออกตำจ้าตำใส่อันนั้นปลากระป๋องปลาทูน่าเนาะ บ่มีปลาก็บ่ได้ต้มโดนจ้าประมาณ10 นาทีก็ได้ล่ะ นี่ หัวหอมกระเทียม ตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็ พริกแล้วก็ข่าเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ขิงทรายขิงกระซ้ายจ้าพี่น้อง นี่ อันนี้พริกนี่สิเอาไปทอดเนาะจ้านิดล้างแล้วพริกแห้งเอาไปทอด แล้วก็สิเป็นอัน เส้นข้าวปุ้นจ้าพี่น้องนี่เส้นข้าวปุ้นสิเป็นแบบนี้นะจ้าเป็นเส้นข้าวปุ้นแห้งมาจากเวียดนามจ้าพี่น้อง แต่ว่ายี่ห้อนี้ดีนะจ้าพี่น้องนิ่มดี ยี่ห้อนี้เหนียวนุ่มดี เปิดไฟ นี่สิเอาใส่หม้อแต่น้ำบ่ทันเดือดนะจ้าให้มันอันนั้น ให้เส้นเขานุ่มเนาะ เอาเบิดได้บ่
ตามใจมาหมอ
ตำใส่มาหม้อเนาะเอาเบิดเลย นี่จ้าเครื่องปรุงเนาะบ่มีหยังหลายจ้าเฮ็ดแบบมัน น้ำยาป่าบ้านๆเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าก็สิรอให้เครื่อง สุกแล้วก็เอาออกตำกันจ้าพี่น้อง ใส่ปลากระป๋องแบบนี้นะจ้ะพี่น้อง เป็นทูน่านะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ที่ใส่2กระปุกจ้ะพี่น้องตำเครื่องแล้วสิได้แบบนี้นะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เฮ็ดบ่เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้องปั้นสิได้กินนำได้นะจ้ะเนาะ น้องปั้นก็มักกินจ้ะ แต่ว่าต้องเฮ็ดบ่เผ็ด สีน้ำแกงสีนั้นเข้มแน่นะจ้ะ เพราะว่านี่ใส่ปลาร้าแซ่บใหม่นะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมีปลาร้าบ้านเฮาจ้ะ เอามาจากกันบ้านเนาะ ผสมกันสีก็เลยเข้มแน่นิดนึงจ้ะ แต่ว่าใส่เครื่องเข้าไปแล้วก็สิพอดี น้ำยาข้าวปุ้นต้องเฮ็ดนัวๆแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าเราต้องกินใส่เส้นแล้วก็ผัก นี่จ้ะ ตำเครื่องใส่แล้วแล้วก็ตักอันตีนไก่ใส่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ แล้วก็รอให้เดือด เดือดแล้วจ้าพี่น้องเสร็จแล้วเนาะ ใส่ต้นหอมเลยจ้ะ นี่จ้ะ ปิดไฟนะจ้ะเนาะ น้ำยาลาวตีนไก่จ้ะพี่น้องข้นๆเลย น้ำยาข้นๆเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลา นี่จ้ะ